อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2564 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง 25 นาทีหรือ 16:25 นาทีนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวตอนเย็นนี้จะเอาไม้เหมามาขายนะนี่ ไม้แท้กระถาง8 นิ้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ นะครับ สวยๆเลย เนี่ยครับ ก็ดอกก็จะประมาณนี้นะ ดอกก็จะประมาณนี้ยังไม่ถึงขั้นบานคือจะแทงประมาณนี้มีสีม่วงดำสีอะไร แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยบอกว่าหาเอาอยากได้ใบด่างด้วยก็บอกนะครับ ก็จะใส่ไปให้ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้บอกว่าเอาใบด่างด้วยก็จะไม่ใส่เข้าไปให้นะครับ เพราะว่าใบด่างนี่คือจริงๆแล้วผมจะเอาไปขาย4ต้น500นะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนบอกขอใบด่างสักต้น2ต้นอย่างเงี้ยผมก็จะจับใส่ให้ไปด้วยนะ ก็เป็นการสมนาคุณกันไปนะครับ ครับก็จะขายเนี่ยครับเนี่ยขวดขนาดนี้นะเนี่ย ขวดขนาดนี้ ครับเนี่ยไซส์นี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยเต็มเลย200-300ต้นมั้งตรงนี้นะครับนี่ฝั่งหนึ่ง นะครับก็จะขาย10ต้นพันนะครับ10ต้นพันขอโอ้ย10ต้นพันรู้สึกลูกค้าแบบโอ้ยพี่มีแล้วอะไรเงี้ย10ต้นพันนะครับ แต่มันก็ขวดใหญ่อ้วนเนี่ยครับ10ต้นพัน สวยๆเลย แล้วขอค่าส่ง100เดียว ขอค่าส่ง100เดียวนะครับนี่ครับก็ขายกันถูกๆโลๆเลยใครเอาไปทำต่อไปขวดใหญ่อย่างนี้นะ ขวดใหญ่อย่างนี้เลยนี่นะครับเนี่ยครับขวดไซส์นี้เลยนี่ อันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นไซส์3ต้น500นะครับนี่เป็นชมพูผีเสื้อตัวนี้สวยนี่ ดูโขดนี่ก็เหมือนกันนี่ นี่เป็นเหลืองนะครับเหลืองแสงจันทร์นะครับก็เป็นขวด3ต้น3ต้น500ก็ใหญ่ครับอันนี้ไปเปลี่ยนกระถางได้แล้ว ครับนี่ แดงตัวแดงตัวนี้ดูโขด เต็มกระถาง10เต็มกระถาง8นิ้วแล้วไปถ่ายก็จะมียังไม่ได้ขายครับดอกยังไม่ค่อยบานก็ยังไม่ได้ขาย ก็มีเสียบเดียวนะครับนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะใส่ไปให้ด้วยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะได้ไม้เล็ก ก็จะ มีไซส์รองบ้างก็จะมีอย่างนี้ไปบ้างนะครับมีอย่างนี้ไปบ้างแต่น้อยต้น2ต้นแหละเพราะมันมีไม่กี่ต้นหรอกไซส์เล็กเนี่ย นอกนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยใบด่างอย่างเงี้ยก็จะใส่ไปให้นะครับนี่ นะครับจะใส่ไปให้นี่ไปแน่นอนครับไซส์แบบนี้ ที่เป็นเสียบเดียวเนี่ยจะปนไปให้เลยนะครับ กระคะกันไปเลยเนี่ยคะสีคะแบบคะดอกนะครับนี่ ก็ขาย10ต้น10ต้นพันนะครับขอค่าส่ง100เดียวนะครับ แล้วก็ของเมื่อเช้าเนี่ยก็ไซส์4ต้น500ก็หมดแล้วนะ ก็เหลือไซส์11นิ้วต้นที่2ต้นที่4ต้นที่5นะครับแล้วก็ต้นที่5 10 20 21นะครับที่เอามารวมๆกัน แล้วก็3ต้น500ของวันที่19มกรานะครับมีชุดที่1ชุดที่4ชุดที่6ชุดที่10นะครับใครรับทั้ง4ชุดนี้ก็ จะแถมให้อีก4ต้นเลยนะครับใหญ่ๆเลย3ต้น500ไซส์แบบนี้ไซส์แบบนี้นี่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 ครับ3ต้น500แบบนี้นี่อันนี้ลูกค้ารับแล้วนะชุดที่5เนี่ยไซส์แบบนี้ นี่ชุดนี่ต้นที่อะไร อันนี้ชุดที่6นี่ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะนี่ชุดที่3นี่ อ๋อชุดที่3นี่ก็ลูกค้ารับแล้วรอส่ง <laughs> แม่หาที่ลูกค้ายังไม่รับอยู่ไหนอ๋อนี่อ๋อไม่ใช่อีก นี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ลูกค้ายังไม่ได้รับเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่รู้หาไม่เจอแล้วครับผมจะวางเรียงๆไว้อย่างเงี้ยที่ยังมีอยู่นะครับ ครับก็3ต้น500ก็ใหญ่ๆนี่ระฆังทองใหญ่มากนะครับ ครับท่านใดชอบอันไหนก็ทักทายมาเนี่ยครับเนี่ย โอ้ไม้ไซส์10ต้น500ไม้เหมานี่ก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับนี่ครับดูไล่ไปเลยเนี่ยไม้เหมาทั้งนั้นเนี่ย ก็ที่ผมเอาไปขึ้นขาย4ต้น500แหละแต่4ต้น500นี่คือดอกมันจะบานแล้วแล้วโขดมันก็จะเป่งๆจะคัดแต่โขดเป่งๆไปใช่ไหม แต่10ต้น10ต้นพันนี้ก็จะมีโขดย่อมลงมาหน่อยบ้างก็มีดอกแบบดอกกำลังอย่างนี้บ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นดอกแบบนี้ดอกเพิ่งจะมาอย่างนี้นะครับเนี่ย ก็จะไปให้ลูกค้าไปนะครับก็เอาไปเลี้ยงอีกหน่อย ก็จะได้ละแล้วก็มีอันนี้มานำเสนอนี่ อ๋อแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ยังไม่ไปเลยนะเนี่ยขวดใหญ่ๆเนี่ย700นี่700ขอค่าส่ง100เนี่ยท่านใดชอบก็ทักทายมานี่ดอกแรก แต่ไม่ค่อยคือดอกแรกมันเป็นดอกซ้อมมันนั้นก็ยังไม่ค่อยเต็มฟอร์มเท่าไหร่แทงดอกรอบ2แล้วมา นี่ก็เป็นเหลืองกาญจนานะครับอ่ะแล้วก็มีนี่3ต้น500ครับตอลีลานี่ดู อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำนะไม้ยังดิบอยู่ลูกค้าก็ไปทำเอาเองนะเป็นสีชมพูตัวใหม่เป็นลูกไม้นี่ แล้วก็มีอันนี้มีหน้าทองต้นที่2นี่โค้งอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม นี่ต้นที่2นะนี่ สวยมากแล้วก็ต้นที่3นี่ก็เอี้ยวเอียงเหมือนกันนี่ขึ้นไปอันนี้น่าจะเป็นแดงสุขใจนะครับอันนี้ อันนี้แดงดำแดงดำอันนี้เป็นแดงดำนะครับ3ต้นนี้3ต้น500นะครับเป็นไม้ทรงตอลีลานะครับก็ขอค่าส่ง60 บาทนะครับและอันนี้อีกชุดหนึ่งนี่โอ้อันนี้หักศอกลงเขามาเลยครับปื๊ดหักศอกหนึ่งทีครับลงเขาปื๊ดหักศอกสองทีลงเขาครับ โอ้โหอันนี้นี่โหดมากเลยอันนี้ก็เป็นไม้ดิบอยู่นะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ทำ ก็ได้แล้วแหละผมก็ยกขึ้นมาโชว์ละ อันนี้ก็เป็น สีชมพูตัวนี้โอ้ดอกใหญ่มากอันนี้เป็นดอกรุ่นใหม่เห็นไหมเป็นไงใครที่บอกว่าดอกรุ่นใหม่มีหรือยังเนี่ยครับดอกรุ่นใหม่ล่าสุดใหญ่อย่างนี้เลยแต่ต้องมีใบรองนะใบมันก็ใหญ่ครับใบใหญ่มันรองได้นี่ หมุนอย่างนี้นะนี่เอี้ยวขึ้นมานี่บิด บิดเป็นแบบ บิดมังกรโผล่ขึ้นมาเลยเนี่ยบิดขึ้นมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นโคดอันนี้รากหายดีแล้วก็บิดลงบิดขึ้นครับเนี่ยดู อันนี้จะเอี้ยวแบบเอี้ยว90เลยนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าดอกอะไรเนี่ยมีแต่ใบสวยอะเป็นดอกตัวใหม่เนี่ยใบแบบเนี้ย ใบคล้ายเนี่ยนี่ น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับน่าจะเป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์นี่เวอร์ชั่นไหนไม่รู้1 2 3มี2ชุดนะครับ3ต้น500นี่ ชุดที่1นี่ชุดที่1 นะครับ ชุดที่2นี่นะครับ แล้วก็3ต้น500ชุดที่1ชุดที่4ชุดที่6ชุดที่10นะครับก็ยังไม่มีลูกค้ารับไปก็ขวดใหญ่ๆสวย นะครับนี่เนี่ยครับไม้เหมา10ต้นพันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ธรรมดาแค่ว่าดอกมันยังไม่บานอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็เอาไปเลยอย่างเงี้ยก็เอาไปเลยครับเนี่ย ดอกมันยังไม่บานนั่นเองมีเยอะมีเยอะก็จะขายไม้เหมาเลยนะครับ10ต้นพันขอค่าส่ง100เดียวนะครับท่านใดชอบก็ทักทายมาวันนี้ก็เดี๋ยวจะถอนต้นนี้ส่งละลูกค้ารับไปแล้วนะครับ ก็วันที่ขายโละขายถูกครับก็รับไปแล้วต้นนี้นะครับ มาอันไหนอีกนี่ ไซส์12นิ้วไอ้ไซส์11นิ้วก็ยังอยู่นะครับชมพูผีเสื้อนะครับต้นที่1ต้นที่2เนี่ยครับเนี่ยก็ดูในคลิปเมื่อเช้าแล้วกันคลิปเมื่อเช้านี่ นี่ชุดที่6 3ต้น500ชุดที่6นี่เห็นไหมนี่ดูระฆังทอง แล้วก็ชมพูลูกไม้นะครับชมพูลูกไม้แล้วก็สีเหลืองนะครับแสงจันทร์ นะครับชุดที่6เนี่ยใหญ่สวยเนี่ยใครไม่เอาเนี่ยวันนั้นที่ลงเนี่ยดอกมันยังไม่บานดอกเพิ่งบานนิดเดียวแต่วันเนี้ยเนี่ยผ่านมา2วันนี่บานอลังแฉ่งอย่างนี้เลย นะครับใครชอบก็ทักทายไปดูในคลิป วันนั้นอ่ะที่ดูคลิปอะดอกมันยังไม่ค่อยบานแต่เนี้ยวันเนี้ยนะวันเนี้ยมันบานหมดแล้วก็คือแป๊บเดียวอะครับบานแล้วนี่ มา วันนี้ตอลีลามาให้ชมเนี่ยนี่ บิดอย่างนี้นะที่ผมเก็บไว้นี่คือบิดแบบนี้เลยนะอันนี้เปิดโขด มาได้3เดือนแล้วมั้งก็เริ่มจะ สีเขียวแล้วตอนแรกมันยังขาวอยู่เพราะเปิดใหม่ๆเนี่ย เป็นไงบิดอย่างนี้ของผมอะที่ทำเนี่ยคือบิดไว้อย่างนี้เลยแล้วก็นี่ เป็นดอกตัวใหม่อันนี้เป็นลูกไม้นะครับไม่มีสีตัวใหม่นี่เป็นลูกไม้มีต้นเดียวนี่แหละมีต้นเดียวเป็นสีเหลืองตัวใหม่เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้อยู่นี่ บิดแบบบิด นี่ ขึ้นมาแล้วก็บิดตึ๊กแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เป็นจังหวะครับเป็นบิดตึ๊กตึ๊กบิดเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวบิดบิดนะครับนี่ ครับใครสนใจก็ทักทายมาครับส่งทั้งกระถางก็ได้นะแต่ส่งทั้งกระถางผมขอค่าส่ง150นะครับถ้าเอาไปแต่ต้นก็ขอค่าส่ง50นะครับก็ต้นนี้ก็ขอ500ขอค่าส่ง50นะครับ ไปแต่ต้น ก็ไปทำได้อีกข้างล่างยังมีดีกว่านี้อีกก็ค่อยๆยกขึ้นมาแล้วกันหรือว่าใครจะปล่อยมันใหญ่เนี่ยครับไม้ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็เนี่ยจะเอาขึ้นมาเปิดโขดอย่างเงี้ย ก็เราจะดูแล้วว่าจังหวะนี้มันได้แล้วนะเนี่ยรอผมไม่สนใจเรื่องดอกนะดอกก็ปล่อยแห้งนี่ผมอดน้ำอดอะไรนะเพื่อว่าเดี๋ยวจะแต่งราก แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายขึ้นกระถางแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายขึ้นกระถางแบบนี้เนี่ย มันมาแล้วเห็นไหมเนี่ยธรรมชาติ 100% นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ก็เหมือนกันผมจะมีไม้แนวเนี้ยเยอะเนี่ยดูเดี๋ยวตรงนู้นนะทั้งหมดแหละผมจะชอบแนวนี้ นะครับ <laughs> ผมจะไม่เฉยๆกับไอ้ไม้ถังๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไม้ตลาดมันก็จะเฉยๆแต่ผมจะชอบแนวนี้นี่ พอรถเมรีนะครับนี่ดู ขึ้นมานะครับนี่ดูรากตำแหน่งขึ้นมาตึ๊ดนี่เลี้ยวหักศอกทิ้งนะเลี้ยวมาอีกหักศอกอีกทีนึงขึ้นมาตรงขึ้นมาตรงนะครับ แล้วก็หักศอกปื๊ดขึ้นมานี่มีหน้าทองด้วยแล้วก็หักศอกขึ้นไปตรงอีกแล้วก็เอี้ยวอีก ครับหลาย step ตอนนี้มีหลาย step คือไม้ที่ผมทำเก็บนี่มันต้องมีหลาย step นี่ดู นี่ นี่มันไม่ใช่ว่าขึ้นตรงๆหรือเอี้ยวเฉยๆนะครับไม่ใช่มันต้องมีบิดมีงอแบบนี้เลยนะงอ90นี่ ขึ้นมาเป็นพระรถเมรีนะครับนี่ ก็จะไม่ค่อยไปยุ่งกับมันนี่ บิดงออย่างนี้เลยนี่ ใครชอบก็ทักทายมาครับขอต้นละ500ขอค่าส่ง50 บาทเนี่ย ไปทั้งกระถางก็ขอค่าส่ง150นะครับ มันมีดินมีอะไรด้วยอันนี้เป็นกระถางทรงจีบกระถางจีนแต่ว่าเป็นพลาสติกนะก็ไม่ ใบหนึ่งก็40 บาทเอง ก็ซื้อมาเนี่ย ก็สวยดีเอามาทำแต่นี่เป็นกระถางกระเบื้องดินเผา <laughs> อันนี้ก็จะหนัก แต่ว่ามันจะไม้มันจะโตดีกว่านะ คือกระถางแบบนี้รากจะเย็นกว่ากระถางแบบนี้พอโดนความร้อนแล้วรากจะร้อนดินจะร้อน นะครับไม้ที่อยู่ในกระถางอย่างเงี้ย จะโตเร็วกว่าไม้ที่อยู่กระถางพลาสติกไม่สังเกตหรอกครับไม้พอขึ้นไม้ใหญ่ผมจะใส่กระถางมังกรแทบจะหมดเลย ไม่มีใส่กระถางดำเลยนี่ต้นนี้ใส่กระถางดำเลี้ยงมาเป็นปีแล้วนี่ไม่ใหญ่เลย นะต้นนี้ใส่กระถางเนี่ยกระถางมังกรก้นตื้นเนี่ยเลี้ยง6 เดือน ดูโขดเขียวปิดเลย มาตอนแรกเนี่ยที่ใครที่มาบ้านผมจะเห็นไอ้ต้นเนี่ยมาตอนแรกเนี่ย ขาวเลยพอขึ้นจากร่องสวนมาเลี้ยงจากกระถาง14มาที่เป็นกระถางดินกระถางดำกระถางพลาสติกดำสีมันจะไม่สวยเลยเนี่ยอย่างนี้สีสวยละ เนี่ยครับกระถางที่ดีก็คือกระถางดินเผากระถางอะไรพวกนี้จะดีกระถางพลาสติกไม่ดีครับรากจะร้อนไม้จะโตช้า อ่ะต้นนี้ผ่านไปนี่มาต้นนี้อีกนี่ดูบิดอย่างนี้ นี่ขึ้นมานี่นะขึ้นมาจากตรงนี้นะขึ้นมาจากใต้ดินตรงนี้เลี้ยวสองข้างนี่ขึ้นมาจากใต้ดินตรงนี้นี่เลี้ยวหักศอกทีนึงมาเลี้ยวหักศอกทีที่สองนะครับขึ้นมาตามผมมาเลี้ยวหักศอกทีที่สามลงนะครับแล้วก็เลี้ยวหักศอกทีที่สี่ อันนี้เป็นสีชมพูตัวใหม่นี่ครับ หักศอกอย่างนี้เลยนะนี่ดู หักศอกกันเห็นนี่ นี่ครับมีต้นเดียวแหละอย่างเงี้ยทำได้ต้นเดียว ธรรมชาติล้วนๆทำเองไม่ได้หรอกครับเนี่ย นี่ครับ ใครที่สนใจก็ทักมาก็ขอ500ครับขอค่าส่ง50 บาทนะครับไปทั้งกระถางก็ อันนี้หนักเนาะอันนี้ก็ไป150อะครับ ก็เดี๋ยว ค่ากระถางอะสิ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับก็เนี่ยน่าจะไป150อ่ะแล้วก็มานี้ อันนี้เป็นกระถางทรงบอนไซอย่างนี้ นี่ดูรากครับ รากสวยนี่ อันนี้เปิดขึ้นมาได้ประมาณ8 เดือน นะครับนี่เอี้ยวอย่างนี้นี่เอี้ยวอย่างนี้นี่เอี้ยวแล้วก็ทิ้งลงแล้วก็บิด90แล้วก็ขึ้น นะครับ เป็นตัวแดงสุเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับตัวนี้เป็นตัวแดงอุดมทรัพย์นี่ คือมิติรากนี่ ดู ไม่ใช่โค้งธรรมดาโค้งแล้วยกสูงแล้วก็เทลงด้วยครับนี่เห็นปะโค้งยกสูงแล้วก็เทลงอย่างนี้ นี่ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับนี่ ก็สวยใช้ได้ครับอันนี้ก็ขอ500เหมือนกันครับ ก็ส่งแต่ต้นก็ขอ50 บาทพวกนี้ไม่ใช่ไม้ต้นใหญ่ต้นโตอะไรก็เป็นไม้ต้นเล็กแต่ว่ามีลีลาลักษณะ ที่ โอ้โหอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ได้ไม้ต้นใหญ่ นะครับเนี่ยก็ใครชอบก็ทักทายมาไปทั้งกระถางก็ขอค่าส่ง150นะครับก็ต้นละ500นะครับไปแต่ต้นไม้ก็ขอค่าส่ง50 บาทนี่แล้วก็อันนี้ เป็นสองสีด้วยนะนี่เป็นชมพูผีเสื้อตัวใหม่แล้วก็เป็นเนี่ย เป็นสีตัวนี้เป็นสีอะไรนะไม่พะรสเมรีก็เป็นระฆังทองนะครับนี่ รากถูกยกอย่างนี้เป็นเหมือนคนนั่งเขาเรียกอะไรนั่งชันเข่า มีขาเอี้ยวลงมานี่ นั่งชันเข่าแล้วมีหน้าทองตรงชันเข่าด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับขวดก็ใช้ได้ทรงสวย นี่จะเอาท่านนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้ก็เป็นแนวอย่างนี้ยก อันนี้เป็นไม้แบบได้หน้าไม้จะเอาด้านไหนเป็นหน้าไม้ก็ได้ครับอุ้ย นะครับนี่ สวยไหม ดูรอบๆครับเนี่ย ก็ทรงสวยอันนี้ก็เป็นด่างหินอ่อนนะครับก็มีหน้าทองนี้ก็ลีลารากอันนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นี่ก็เลี้ยว1 2 3 3เลี้ยวนะครับ3เลี้ยวนะครับใครชอบก็ทักทายมาอันนี้ก็ขอขาย500เหมือนกันครับ แล้วก็มีอันนี้รากมั่วๆขดๆแต่นี้ยังไม่ได้แต่งรากรอบที่3นะครับเพราะว่า ไม้มันเพิ่งฟื้นกำลังจะให้ดอกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยผมก็แต่งรากรอบนี้อันนี้ใครจะไปหาตุ๊กตามานั่งก็ได้นะข้างในมันบุบเข้าไป มันมีรากเส้นหนึ่งที่มันวิ่งจากเนี้ย ขึ้นมาตรงเอ๊ะอันไหนอ้อวิ่งจากนี่ลงจากนี่ขึ้นนี่หรือยังไงหรือจากนี่มานี่ก็ไม่ มันขวางลำกลางอ่ะผมก็เลยเอาออกพอเอาออกก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวต้องหาตุ๊กตามาตั้ง เพราะพอมันขวางลำกลางไม้ที่ลากขวางกลางไม่ดีครับไม่ดีผิดคุณลักษณะ นะครับ ตัวนี้ก็ขอ500เหมือนกันนี่เป็นดอกตัวนี้เป็นแดง สวยใช้ได้นะครับขอ500ขอค่าส่ง50นะครับ แล้วก็มานี่ นะครับ เป็นไง นี่ดูทะลุอย่างนี้เลย <laughs> นี่ครับตอนแรกจะว่าจะทิ้งดันรอดก็เลี้ยงต่อไปนี่ ก็น้ำเลี้ยงก็ขึ้นตามเปลือกเนี่ยครับ ขึ้นมา เป็นบ้านนานะครับเป็นเพชรบ้านนานะครับ นี่ ดูใบโขดใช้ได้นะครับ ฝุ่นเยอะไม่ได้รดน้ำวันนี้ไม่ได้สเปรย์น้ำไม่ได้สเปรย์น้ำ2 วันแล้วแหละ ไม่ได้รดน้ำเป็นจริงเป็นจัง2 วันแล้วแหละวันนี้ยังไม่ได้รดเพราะแดดไม่จัด แดดไม่จัดก็ไม่รด ทะลุหลังอย่างนี้เลย นี่ดู หายดีแล้วหายดีแล้วนะครับผมจะชอบเลี้ยงไม้แนวนี้นี่ แล้วก็มีนี่หน้าวังต้นนี้นี่รากสวยๆนี่ก็ 2,500 แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะลงขายเนาะนี่ไซส์11 นิ้วดอกมาละ สวยๆเลย นี่ครับ ก็มีอยู่10กว่าต้นใครชอบก็ request มาก็ยังมีอันเนี้ยที่ยังอยู่เนี่ย ไปดูคลิปเมื่อเช้าเลยเนี่ยนี่ก็ยังอยู่นี่นี่ก็สวยนี่ก็สวยทั้งนั้นแล้วก็นี้ใหม่นี่ยังไม่ได้ลงขายนี่ดอกเพิ่งบาน ดอกเพิ่งบานนะครับผมก็เอามาละนะครับ ก็ท่านใดชอบสนใจต้นไหนก็นี่ ระวังต้นนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็ขอขาย 3,000 บาทนะครับท่านใดชอบก็ทักทายมาอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็สวย นะครับสวยๆเลยอันนี้เป็นสีชมพูตัวใหม่นะเป็นลูกไม้นี่มาแล้วตัวดอกหอม ครับตัวนี้ขอขาย 4,000 บาทนะครับขอค่าส่ง เท่าไหร่300นะครับเนี่ย เมื่อวานลงขายไปแล้วก็ไม่มีใครรับนะครับก็วันนี้ราคาปกติแล้ว 4,000 บาทขอค่าส่ง300นะครับเป็นดอกลูกไม้ตัวใหม่เนี่ย เดี๋ยวดูอีกทีว่ามันหอมไหมเพราะต้องดูที่ตอด้วยนะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นี่ระฆังทอง ไม่ได้รดน้ำปล่อยมันเหี่ยวไม่เป็นไรครับให้มันเลี้ยงถึกๆไปอย่างนี้แหละ พอไปอยู่กับลูกค้าแล้วมันจะได้ไม่มีปัญหาพอลูกค้าเลี้ยงดีกว่าผมไม้มันก็จะโตเร็วถ้าลูกค้าแบบ เลี้ยงแบบปล่อยๆทิ้งๆมันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ปุ๋ยไปมันก็มาเหมือนเดิม นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับ อ่ะอันนี้ลูกค้ารับหมดแล้ว4ต้น500เมื่อเช้านะ4ต้น500เมื่อเช้าหมดแล้วเหลือแค่นี้ไซส์11 นิ้วนะครับที่เมื่อเช้านะครับก็ยังมีต้นที่2ที่4ที่5นะครับที่ยังเหลืออยู่แล้วก็มีต้นที่5แล้วก็20 21นะครับก็ไปดูในคลิปเลยก็ไปจัดเอาเลย นะครับ ก็มันมีกี่ต้นเนี่ย2 4 6ไซส์11 นิ้วท่านเนี่ยใครรับหมดทั้ง6ต้นเนี่ย ขอเท่าไหร่ ขอ 1,800แล้วกันมา ขอ 1,800นี่ใครรับทั้งหมดนะมี6ต้นขอ 1,800มา ชุดละ 1,000 2,000มันก็ 2,000นะผมลดให้อีก200แล้วขอ 1,800 1,800ขอค่าส่งติดไปนวมให้ผม100เดียวก็พอมาเป็น 1,900 1,900พร้อมส่งมาต้นที่2ที่4ที่5แล้วก็ที่5ที่20 21นี่โอ้ก็ไม่เล็กนะ นี่มีลูกไม้ด้วยเนี่ยใครรับทั้งหมด6ต้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอันอื่นนะพูดถึงอันนี้เลยขอ 1,800มา6ต้น 1,800รวมขอค่าส่ง100เป็น 1,900มาค่าส่งอ่ะ200กว่าแน่ๆมา ก็ใจกันไปเลยนี่ชุดที่2นะครับ2 5 2 4นี่ดูโขดใหญ่ๆสวยๆนี่เอาไปเลย นะครับก็ขอ 1,800ไป รวมค่าส่ง100 1,900มานะครับอ่ะแล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่ง นี่ นอนอย่างนี้ นี่ครับก็พร้อมให้ดอกแล้วแต่ดอกมันร่วงไปแล้วรอบนี้ นี่ก็ขอ500นะครับขอค่าส่ง50 บาทนะครับนี่ไปทั้งกระถางก็ขอค่าส่ง100นะครับท่านใดชอบก็ทักทายมานะครับ ลืมเก็บมีดเอาวางไปก่อน สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ก็อีกต้นหนึ่งธรรมดาโลกไม่จำต้องนอนนอนเอียงๆอย่างนี้นี่ บิด90แบบนี้นะครับนี่มีรากเล็กๆให้เล่นมีบิด90มีหน้าทองให้เชา นะครับเป็นดอกสีเหลืองนะตัวนี้ครับอันนี้ก็รากยังใช้ไม่ได้ก็จะเอาออกแดดไม่ได้ก็ต้องมาอยู่อิงในไม้ใหญ่ไว้ก่อน นะครับเพราะรากเส้นนี้มันยังบางอยู่เดี๋ยวเอาไปตากแดดเลยเดี๋ยวรากไหม้ นะครับก็ไม่ได้ก็เอามาอิงไว้ก่อนอย่างนี้นะครับก็ดอกร่วงก็ช่างมันครับ ก็อันนี้ก็ขาย500นะครับขอค่าส่งก็50 บาทไปทั้งกระถางก็150นะครับ แล้วก็มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนี่ก็สวยนี่เป็นดอกสีขาว ขาวสีวานนท์นะนี่อันนี้ดูโขดนี่เอียงเอี้ยวแล้วก็เหมือนคนนั่งชันเข่าครับนี่ ทรงสวยเสียบ5กิ่งก้านดีทรงดีโอ้อันนี้ที่โขดล่ำสันมากเลยนี่ ก็500เหมือนกันครับขอค่าส่ง50 บาทนะครับไปทั้งกระถางก็150แล้วก็มีนี่ยงยงยกยกนี่ผมก็ยังไม่ทำนะก็เอาไว้ในกระถางนี้ก่อน เอาไว้แบบให้รากมันใหญ่เต็มที่ก่อนเพราะว่ารากเล็กข้างล่างผมก็เปิดดูแล้วแหละมันยังใช้ไม่ได้ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนเลี้ยงอัดปุ๋ยที่รากก่อนให้มันยงยงยกยก นะครับนี่แล้วก็นี่ ครับก็จะเป็นทรงนี้สวยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ